สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณจิลนะครับผมเป็นอเมริกาสีเขียวนะฮะ และทีมงานของเขาคุณเลิฟบุ๋มนะครับ เป็นฝรั่งเศสสี เอ่อม่วงนะฮะทำไมนึกนานจัง ตรงนี้ใครครับเนี่ยโฟเฟบไอคลายคือใครไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่าเป็นอิรักสีแดงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ เอฟ ดับเบิลยู Darius อเมริกาสีชมพูนะครับผม อ่า ในห้องนี้นี่ก็มีแต่ pro player กันทั้งนั้นเลยนะครับผม ผู้เล่น ที่จริงๆบางคนไม่ได้เล่นเป็นอาชีพนะฮะ แต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระดับเท่าฝีมือ อ่า ฝีมือระดับมืออาชีพนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ โดยเฉพาะคนเลิฟบุ๋มเนี่ยก็ ก็ ก็เก่งนะฮะ จริงๆก็เก่งกันหมดนะฮะ ดาเรียสนี่ก็ด้วยนะครับ คุณดาเรียสนี่จริงๆเป็นคนไทยนะฮะ แต่ว่าไปอยู่กับกิลด์ต่างชาตินะฮะ <laughs> โอเค เอิ่ม ยังไงครับ ก็อยู่ใน map Heck Freezes Over นะฮะ หลายๆท่านก็รู้จักดีนะครับ เป็น map ที่ไม่ได้มีความสมมาตรซ้ายขวาหรือบนล่างเลยนะ ไม่ได้มีความสามารถเลย เอ้ย ความสมมาตรนะฮะ แม้กระทั่งแนวทะแยงนี่ก็ไม่สมมาตรนะฮะ แต่ว่าเป็นแบบที่คนชอบเอามาเล่นกันนะ นะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่า layer map มันจำได้ง่ายมั้ง แบบตรงไหนมันเป็นภูเขาเป็นเนินเป็นทางลาดลงอะไรอย่างงี้ รู้แต่ว่าตอนนี้สีชมพูบุกแล้วนะครับ ด้วย ไอ เอฟ วี Rush นะฮะ Machine Gun ไอ เอฟ วี Rush เป็น ไอ เอฟ วี ที่เอา จี ไอ เข้าไปนะฮะ แล้วยังไงต่อครับสีเขียว <coughs> โอเค สีชมพูเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ จะมาเล่นสีม่วงนะ แล้วสีม่วงไม่มีอะไรกันบ้านเลย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเงินไปลงกับรถเก็บแร่หมดนะครับผม ไม่มีอะไรมากันบ้านนะนี่ อ้าว แล้วเขามาลุมยิงโรงเก็บแร่เนี่ย หนักเลย โอ้โห แล้วสีเขียวก็พยายามเอากริซลี่ไล่เก็บนะฮะ แต่ก็จะทันไหมเนี่ย ไอ วี มันวิ่งไวไง ประเด็นน่ะ อือหือ ยังไงครับ สีม่วง นี่ม่วงหรือชมพู อ๋อ สีชมพู จี ไอ นี่บาง บางทีชุดมันก็ดูยากอยู่นะ ว่าสีอะไร ต้องเหยียบเลยครับ ยิงงี้กว่าจะตายนะฮะ นะ ลงมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค ชมพูกับแดง อยู่ฝั่งเดียวกันนะฮะ ไม่ยิงกัน ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วยิงกันนี่ก็น่าจะมีเคืองอยู่นะฮะ จริงๆแล้ว เออ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโหมดยูรินี่นะ เราจะได้เห็น รถถังภาพลวงตาไหมครับผม Mirage Tank นะฮะ <coughs> ขออภัยนะ คือตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยอากาศก็เปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะ จากอากาศหนาวชิบหาย ตอนนี้กลายเป็นอากาศที่เริ่มร้อนแล้วนะครับ โอ้ สีแดง สี่ สี่เฟบไอคลายมาเอารถถังมายิงแร่นะครับผม บอกว่าจะไม่ให้สีสีม่วงเก็บนะฮะ โอเค ไปนิดหน่อยนะนี่ ตรงนี้แล้วสีม่วงก็สร้างปืนใหญ่นะครับ กันบ้านไปนะ จังหวะนี้ มาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า สีชมพูยังอยู่นะครับผมยังใช้ เอฟ วี อยู่นะครับ ยิงโรงไฟฟ้าเกือบพังนะฮะแต่ตรงนี้ยังไงครับ สีชมพูส่งกริซลี่มายิงโรงทหารทำให้สีเขียวต้องขายทิ้งนะครับ แต่อย่างน้อยสีเขียวก็ยังมี Rocketeer ไล่กลับไปนะครับผม ซึ่งตอนนี้ ไอ วี ต้องเอา จี ไอ ออกก่อนนะครับ สลับอาวุธไปเป็นจรวด เพื่อใส่ Rocketeer เมื่อกี้นะครับ ว่าแต่เมื่อกี้ผมเห็นฝูง อ๋อ นี่ไงฝูง Rocketeer ของฝั่งสีม่วงนะ คุณเลิฟบูมนะ โอเค แล้วยังไงครับ สีม่วงส่งมายิงโรงเก็บแร่นะฮะ แล้ว ไอ วี คันนี้ควันขึ้น โอ้โห เลือดเหลือนิดเดียว เหลืออยู่ขีดเดียวด้วย ว่าไงสีม่วง สีม่วงกันบ้านอยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมสีม่วงไม่ไม่ไม่ออกคำสั่งอะไรเลยอะ โอ้ จริงๆไม่ต้องหนีก็ได้นะเนี่ย เข้าบวกก็ได้นะเนี่ย โอเค รู้แต่ว่าตอนนี้สีเขียวกำลังจะบวกแล้วนะ บวกกับสีชมพู อ๋อ ม่วงบินไปหาแดงหรือเปล่า น่าจะใช่หรือหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ดูตัวบินกลับบ้านไปแล้ว ตอนนี้สีเขียว มา สั่งสมกำลังอยู่ข้างหน้า หน้าบ้านสี สี สีอะไรวะ สีชมพูเลยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ แดงกับม่วง มีไรโน่ มีฟลัก มีหมา สามสี่ตัวนะครับผม สีแดงย้าย เอ็ม ซี วี มากลางตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อขยายฐานนะฮะ แต่ยังไงครับตรงนี้ สี เอ้า ทำไม อ๋อ นี่สองคนนี้ จี ไอ สองคนนี้มันคนขับรถ ไอ วี เมื่อกี้นี่นะ ยังอยู่นะ ยังไม่ตาย โอเค สีชมพูก็ วนมาฝั่งนี้นะครับ เกมนี้ก็จะตึงๆกันหน่อยนะฮะ เพราะว่า ผู้เล่นมีแต่ผู้เล่น เอ่อ Quick Match นะฮะ ผู้เล่นอะไรนะ ผู้เล่นไต่แรงกันทั้งนั้นเลยนะฮะในห้องนี้ แต่ว่าสีแดงผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะฮะ รู้แต่ว่าตอนนี้สีชมพูส่งมายิงโรงเก็บแร่พังอีกแล้ว แล้วว่ายังไง อือหือ สีชมพู drop ใหญ่ตรงนี้ นี่แล้วปืนใหญ่มันหันมายิง เอ้า เฮ้ย ไฟดับเหรอ เอ้ย เอ้า ไฟดับ เอ้ย สี สีม่วงไฟดับ <laughs> ตายครับ เรียบร้อยครับ สีม่วง ยังไง Rocketeer สีม่วงยังอยู่นะครับ ยังกลับมากันบ้านได้ อ่า สร้างป้อมสอยมันก็มียิงให้เราครับ ไฟดับอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ชมพูกับเขียวนะครับผม ใส่กันแล้วนะครับผม โอ้โห เดือดเดือดเลย ดูตรงไหนก่อนดี โอเค ตรงนี้สงบแล้ว งั้นมาดูตรงนี้ เอายังไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะ ยังมี Rocketeer อยู่ โอเค ตรงนี้ สีชมพูต้องสร้าง Patriot Missile ขึ้นมาเลยนะฮะเนี่ย สีเขียวเข้าตะลุมบอลนะครับผม โอ้อยู่ที่การ control ล้วนๆเลยนะฮะ จังหวะนี้ ดาเรียสถึงกับงงแดกเลยนะฮะ ปรัชนี สามตัวเลยนะครับ เครื่องหมายคำถามนะฮะ มันเรียกว่าปรัชนี เออ ยิงโรงเก็บแร่ต่อแล้วยังไงครับ สีแดง สีแดงส่ง Flak มาช่วยไหม ไม่ทันนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเอ้า Rocketeer อยู่นี่เอาแล้วสีแดง what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงสีแดงทำอะไรสีแดงเห็นไหมเนี่ยทำไมสีแดง โอ้ส่งส่งฝากแท็กมาตรงนี้ชิบหายนะครับเรียบร้อยครับแล้วเขาได้สามบ้างหนึ่งคันด้วยแตกหมดฮะจังหวะนี้มาดู <laughs> มาดูสีม่วงโอ้โหหลังจากที่ไม่ได้ดูมานานชิบหายอือหือ เออแล้วทำไมสีม่วงเขายังมีไฟอยู่อ่ะ เขาไปสร้างตรงไหนอ่ะ อ๋อลงโอ้ลงโรงไฟฟ้าสีม่วงอยู่นี่ โอเคเละนะครับทีมบนดูทรงแล้ว เลิฟบุ๋มเล่นเป็นฝรั่งเศสนะครับสร้างปืนใหญ่ขึ้นมาแล้วรถถังศัตรูมันเข้าประชิดบ้านตัวเองไงแล้วปืนใหญ่ยิงมันก็ splash damage ไปโดนด้วยนะจังหวะเมื่อกี้ แล้วตรงนี้อะไรยังไงครับเนี่ยสีชมพูยังไม่ออกอืมโอเคออกแล้ว ยิงโรงไฟฟ้าของสีม่วงทิ้งอืม Rocketeer สีเขียวบินมาอุ้ยร่วงเป็นใบไม้เลยฮะ แลกกัน ผลัดกันร่วงแต่ว่าสีชมพู <laughs> สีชมพูนี่ คุณดาเรียสคงรู้ชะตากรรมอยู่แล้วนะจังหวะนี้โอเคยิงบึ้มเรียบร้อยเอ้ายังอะยังไม่หมดเหรอสีชมพูเหลืออะไรอ่ะ โอเคไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าตอนนี้สีม่วงส่ง Rocketeer มาป่วนแล้วครับสีชมพูย้าย เอ็ม ซี วี มานี่ โอ้ผมนึกว่ามันแตก อ๋อ เอ็ม ซี วี ไม่ได้แตกครับแค่ย้ายตำแหน่งนะ ก็แบบรักษาจุดสุดชีวิตนะครับแล้วก็มาดูกันนะ ใครจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะฮะจังหวะนี้เอาเรียบร้อยแล้วคุณดาเรียสไปนะฮะ ไม่ไหวนะฮะออกไปก่อนเลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้โอ้สีแดงพัฒนา tech แบบเต็มที่เลยนะฮะ Battle Lab มาแล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาแล้ว ตรงนี้ Rocketeer ร่วงอีกนะฮะ แล้วยังไงครับสีแดงเขาจะต้านทานสองทัพไหวไหมแต่ว่าสีม่วงนี้ไม่น่าสร้างกองทัพเลยนะดูทรงเงินหมดด้วยนะฮะ หมดแบบหมดจริงๆนะครับนี่ดูที่ฝั่งขวาดิ เงินหมดนะนี่ศูนย์เลยนะฮะคุณเลือกบุ๋มแต่ก็ยังไม่กดยอมแพ้นะยังอยู่นะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งหนึ่งระหว่างเอ่อแดงกับเขียวนะแต่ว่าเอ้ยสีม่วงเขาเหลือ Rocketeer อยู่นี่หว่า แต่ Rocketeer ก็เข้าไม่ได้ไงเพราะว่าสีแดงเขามี Flak ไว้สอยอยู่นั่นไงนั่นไง โอเคเออสีแดงยังไงครับสีแดง มาอย่างนี้อย่างไวเลยครับ Rocketeer ก็บินมาตรงนี้ เขาบินมาทำไมขึ้นไปตรงนั้นเจอสอยนะครับผมเรียบร้อยครับโอ้ร่วงหมดเรียบร้อยเหลืออยู่สองเรียบร้อยตายยกฝูงครับมาดูตรงนี้ดีกว่าครับเขียวกับแดงปะทะกันโอ้กิลลี่สามบังยังรอดนะฮะ แล้วก็มีไรโน่สามบังด้วยนะของสีแดง โอ้เกมนี้เดือดนะฮะ สมแล้วนะครับที่เป็นผู้เล่น ladder นะฮะ ว่าแต่ rank ไหนกันบ้างก็ไม่รู้นะตอนนี้ โอเคสีแดงลงม่านเหล็กแล้วนะครับผม Iron Curtain นะ สีเขียว กองทัพ Rocketeer กับ Grizzly นะฮะแต่ว่าสีเขียวนี่เขาเล่นเป็นพันธมิตรเขาไม่สร้าง Mirage เลยนะ Battle Lab ก็ไม่ได้สร้าง เพราะว่าผมกดผิดไม่ใช่ เอออันนี้โหมดยูรินะเนี่ยจริงๆ Mirage นี่น่าสนใจมากอ้าวนั่นไง Battle Lab กว่าจะสร้างนะฮะในที่สุดเขาก็สร้างจนได้ในนาทีที่เก้ากว่าๆนะโอ้เกมนี้อย่างมันเลยเอ้าแล้ว drop จี ไอ ลงมาโอ้เหมือนกับเอา อี เอ็กซ์ พี มาให้นะฮะ โอเคเออยังไงครับบึมบัมบึมบัมเลยนะครับโอเคสีแดงบุกเข้าเขียวแล้วครับแตกแน่นอนครับลักษณะนี้ไม่น่าเหลือนะฮะ อืม แล้วกองทัพสีแดงเนี่ยแบบ แข็งแกร่งมากนะ รถถังไรโน่ ปกติก็เจาะยากอยู่แล้ว แล้วได้สามบั้งเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ โอ้โหเลยแบบไล่ไถชิวๆเลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับ สีเขียวไปแล้วนะ บอกไม่ไหวนะครับ สีม่วงก็เช่นกันฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณสีเฟบไอคลายฝั่งสีแดงนะฮะ แต่ว่าจริงๆจะมีเพื่อนเขาด้วยนะ คุณดาเรียสสีชมพู แต่ว่าคุณดาเรียสเขาไปก่อนนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ